เอานมไหมนมกับเต้าหู้ไหม เอามานั่งข้างนอกนี่เดี๋ยวแม่แกะให้
เช้าวันที่2นะครับ อยู่ที่ แก่งลานรักนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะ อากาศ เย็นนะ อากาศ17 องศานะครับเช้านี้ ดูน้ำสวยเลย นี่ที่สะพาน ที่กระโดดสะพานเราครับ สูงมาก ดูน้ำถ้าน้ำนี่ใสแจ๋วเลย ตอนเช้า น้ำใสๆอย่างนี้เลย แล้วก็ โซนกลางเต็นท์นะมันจะมีหลายโซนนะครับ มันจะเป็นร่องน้ำเนี่ยยาวไปวนไปเรื่อย โค้งไปทางโน้นฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ว่าร่องน้ำเนี่ยมันไป ทางไหนกันบ้างนะครับ
มาดูกันว่าเราจะไปข้ามสะพาน
นี่ทางนี้
มันมีสะพานตรงนี้ด้วย
โอ้มีที่เล่นน้ำเหรอเนี่ยเดินไปดูซิ เดินดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยข้ามสะพานเดินดูดิ เดี๋ยวได้ชวนป๊าป๊ามาเล่นโอ้โหนี่น่าเล่นจังมีสไลเดอร์ด้วยเนี่ย
ไหน
นี่ไง น้ำลึกเปล่า
อะไรอุ้ยไม่รู้
ไหนดูดิ
ไหนสไลเดอร์อะ
ไม่ใช่นี่ไงที่มันเป็นน้ำตกเนี่ยมันเป็นทางสไลเดอร์ไปนู่นน่ะ นั่น ว่าจะพาไปดูอะไร
เราพาไปดูสไลเดอร์ นี่ตรงนี้นะครับ
โอ้ที่ลานรักนี่เขาสถานที่เยอะนะอ้าวเดินเข้าไป เดินมาเดินมา โอ้นี่น้ำสวย น้ำออกสีเขียวนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน พูม่า โอ้ยสวย คนเยอะที่กว้างกว้าง พูม่าเราด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าสไลด์ ที่แท้ก็อยู่ในน้ำ
จริงเหรอ อะไรนะ เราข้ามทางไหนทางนี้เปล่าพี่ อุ้ยมีนี่มีน้ำไหลผ่าน นี่มีสไลเดอร์ยักษ์ของคนเยอะ อุ้ยเราจะข้ามไปได้ไหม อ่ะให้พูม่าไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายก่อนหู อ่ะ พูม่าเดินไปเลย ไอ้อย่าเปียกสิ
อย่าไปตรงนู้นนะ น้ำมันแรง
มาทางนี้มาดูสไลเดอร์กันดีกว่า
เฮ้ยมีสไลเดอร์เด็กด้วย
ไหนเอานั่งชิงช้า เอานั่ง
นี่อาหารเช้าของเราเสร็จแล้วครับไข่กระทะ
แล้วก็มีหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
นิดหน่อยมากินกันเลย
แต่ได้มาก
ที่นี่ร้านอาหารเขาบริการดีนะ แบบมีทุกอย่างเลยนะ ตอนเช้าก็มีปาท่องโก๋ มีหมูปิ้ง
ใช่
เป่าไม่ได้เสียงเลย
มีน้ำเต้าหู้ มีแบบมีกาแฟ มีอะไรอย่างเงี้ย
มีหมดอ่ะ
มีหมดทุกอย่าง
เราจะเอาแต่เต็นท์มาก็ได้นะถ้าเราจะมาซื้อกินนะ
อืม ใช่ ราคาไม่แพงนะ ราคาอาหารไม่แพง
ห้องน้ำก็ดีห้องน้ำสะอาด
ใช่ห้องน้ำสะอาดมีที่ล้างจานมีแบบ
พร้อมครบอ่ะ
ห้องน้ำเยอะ มีแทบทุกโซนนะ ไม่ใช่ห้องน้ำเยอะห้องน้ำหลายที่
ใช่
อืม
มีทุกโซนเนี่ยเพราะว่าเขามีตั้ง19โซนได้มั้ง
9โซน จริงเหรอเหมือนกันเหรอไม่เคยเห็น
มันมีน้ำ
น้ำหายหมดแล้วเอาพร้อมยัง โอเค
เฮ้ยแต่สีมันไม่เหมือนกันเนาะ
เออ เอาหมดยัง
แล้ว
เอา โอเค
ของข้าหายไปแล้ว นี่ของข้าโทษแล้ว นี่ของข้าโทษแล
อ้าว้
ว
ไหน
ฟังเสียงฟังเสียง
ไหนเรียกเพลงไหนฟังเพลงไหนดิ
นี่ไงของเพื่อนก็มีเสียง ชิม อายกขึ้นอายกจานขึ้น ยกกระทะขึ้น
อร่อยจริง
ยกกระทะ ยกกระทะขึ้นใกล้ๆปากมันจะได้ไม่หกเอออ้าว อุ้ย
อืม
ไปเลย
หมดเลยทีเดียว
มา อุ้ย มันแพ้นี่ว่ะ
แม่งเข้าต่อ
เอ้า เห็นแล้วมาค่ะมื้อเที่ยงของเรา
ส้มตำไก่ย่าง
ไก่ย่างมาโชว์ดิไก่นี่ไก่เป็นตัวเลยนี่
โอ้ ไก่เป็นตัวไม่ต้องหั่น ฉีกกินเป็นนั่งจีนเลย
หนังจีนเหมือนผี
ฉีกๆเลย
จีนอ่ะ
อันนี้
มันผีอะไรนะ
ไม่ใช่ จีจีนเหรอ
ผี
เอามาแล้วฉีก
อืม
อ๋อ
คือข้างในไม่มีเนื้อเลย
อ๋ออ้าว
มาเที่ยวแบบนี้ขาด
โอ้โห ร่อนแบบร่อนง่ายมาก
ไม่ได้เลยนะมาเที่ยวแบบนี้ต้องกินส้มตำ
ใช่
คืออย่าลืมนี่มะ จิ้มไก่
แปลกมากทำไมมันเล่นน้ำเนี่ยน้ำตกอย่างเงี้ยทะเลอย่างเงี้ยทำไมต้องมากินส้มตำ
อยู่ที่บ้านก็กินได้
เพราะมัน
มันไม่ได้เอามันไม่อร่อยแบบนี้อร่อยกว่า
ได้บรรยากาศด้วย
อืม
โอ้น้ำแป๊บ
ถึงด้วย ชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ชิมสิ มันแต่ไก่กับเนื้อนิ่มมากเลยพี่
นะ
อืม
อีกนั่น
ไก่เนื้อล้วนมากเลยอ่ะ
อืมฉีกง่าย
หนัง
เนี่ย
หนูล้วน
มีอะไรพ่อให้กินอะไรตำไทย
ใช่
ไม่กินปูปลาร้า
เนี่ย
ไม่กินปลาร้าตำปลาร้า
อร่อยว่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อะไรอร่อย
ไก่ย่างน้ำผึ้ง
จริงเหรอ
นี่นะครับจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของจังหวัดสระบุรี ไม่ห่างจากลานกางเต็นท์เรามากฮะเป็นอุโมงค์รถไฟฮะ นี่ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันฮะที่สระบุรี จะมีอยู่2อุโมงค์ฮะนี่อุโมงค์หนึ่ง นั่นก็อุโมงค์2นะฮะ ดูนะ เดินลงมาจากข้างบนนะโอ้โห ชันมาก เดี๋ยวขากลับจะถ่ายให้ดูว่ามันชันแค่ไหนนะเดินขึ้นไปเนี่ย ใครมากลางวันก็ ร้อนหน่อยนะ แต่ว่าเข้าไปในอุโมงค์แล้วเย็นนะ นี่เราพาเข้าไปชมในอุโมงค์กัน
วันหนึ่งสองวัน
นี่ถ่ายรูปกันสนุกเลยนี่อุโมงค์ ในอุโมงค์เสียงกล้องด้วย
เสียงกล้องลมเย็นมากเลยนะ
ลมเย็น
ในนี้ลมเย็น
ได้เรื่อง
ใช่ ดูสลับกับข้างนอกดิโอ้โหแดดเปรี้ยงเลย
แต่ได้ภาพสวยนะ
นี่เขาจะชอบถ่ายภาพมุมนี้กัน นี่มุมนี้นะครับ มองลอดอุโมงค์ออกไป
ทริปนี้3 วัน 2 คืน เที่ยว เล่น กิน แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากๆเลย วันนี้พวกเราช่องตัวติดเต้า
ตัวติดตาม
ทำอาหารแบบง่ายๆ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบา
บา
ย
ย
โอ้ย ยังไม่ทันขึ้นเลย
โอ้ยอ่ะ
อุ้ยชันมากนะพ่อมันจะขึ้นได้เหรอ
ตัวนะครับ ดูทางขึ้นละชันมากเกือบ90 องศา
เฮ้ยขึ้นทางดินดีกว่ามั้ง
ปกติเขาหน่อยเขาโน่นจอดรถตรงโน้นกันใช่ไหม
ใช่ ตรงนู้นอ่ะ
แต่จะเดินไกลนะ
ไกลอยู่
แต่เรานี่ มาจอดข้างบนอุโมงค์
ใช่ เอาขึ้น
เอาลุย
เอาลองดูดิ
ลองดูดิไปได้ไหม
จริงเหรอ ขึ้นได้จริงเหรอ
ได้
จับมือ
ทางดินดีกว่ามั้ง
ลุยเลย
ไปไม่ได้อะ
ขึ้นได้สิลูกเอา
มันไม่ลื่นเลย
จริงเหรอ ไม่ไหว โอ้ยขึ้นได้จริงว่ะ
ขึ้นได้ขึ้นมันจะง่ายกว่าลง
โอ้ยแม่ว่าทางนี้ดีกว่า
ไปเร็ว
แม่ไม่ไหวขึ้นทางดิน
นี่เราก็มาขึ้นทางดินตรงนี้หน่อยหนึ่ง
นี่มากขึ้นทางนี้ง่ายสุดแล้วอ่ะ
มาเร็ว
มานี่
โคตร สูงมาก
ปีไม่ได้ถึงไหนพอกันเลย
ทำไม
เป็นไงดูให้ดู วิวด้านบนอุโมงค์
สวยนะ
โอ้ขึ้นแค่นี้เหนื่อยแล้ว
อะไรนะ
ขึ้นแค่นี้หอบไปขึ้นเขาได้ไหมเนี่ยว่า
เขาอะไรอะ
เอาไป
ไปบ้านยายเหนื่อยค่ะ
ใช่ไปปีนเขาไหวไหมเนี่ย
เออ